สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนที่กรุงเทพนะคะ อันนี้ห้องสอนของเราห้องเรียน มาเจอกับพวกเรานะคะ สบายสบายบ่ายวันอาทิตย์นะคะ ก็มาเมาให้ฟังนะคะว่าจำศัพท์ยังไงให้ได้ไว ตอนนี้พี่เหลือเวลาอีกไม่เกิน สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องกลับเข้าไปสอนแล้วนะคะ แต่ว่าจะมาเมากับพวกเราแป๊บๆนะคะ พี่คิดว่านะอันนี้เป็นแบบว่าให้เทคนิคไปแล้วกันนะคะว่าจำศัพท์ยังไงให้ได้ไวนะคะ นอกเหนือจากการที่เราจำตามลักษณะความถนัดของเรานะคะ ที่สวัสดีค่ะ ที่ใครเป็นแบบว่าตานะคะ ใครที่จำแบบทางตาแบบเห็นบ่อยๆจะจำได้นะคะ ก็แล้วก็หรือบางคนที่จำทางหูก็คือฟังบ่อยๆถึงจะจำได้นะคะ หรืออีกคนหนึ่งที่เป็นเคลื่อนไหวก็คืออาจจะต้องจดไปด้วยเห็นไปด้วยจดไปด้วย ฟังไปด้วยทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ถึงจะจำอันนั้นได้นะคะ แต่พี่จะมาให้เทคนิคแบบนี้ก็คือว่าวิธีที่จะจำศัพท์ให้ไวที่สุดแล้วก็เป๊ะแล้วก็แม่นที่สุดนะคะ โดยที่เราไม่เสียเวลาด้วยก็คือว่าจำคำศัพท์จากแบบฝึกหัดค่ะทุกคน ก็คือถ้าเราซ้อมทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ แล้วก็ กี่ข้อกี่ข้อก็ตามอ่ะก็คือไม่ไม่ต้องจำเป็นเล่มแบบเปิดเล่มดิกอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้จำไปพร้อมกับที่ทำแบบฝึกหัดไปเลยนะคะ น้องๆทำแบบฝึกหัดอ่ะ น้องๆก็ดูเลยว่าแบบฝึกหัดแต่ละข้อก็คือแบบทำแบบฝึกหัดไปด้วย แล้วก็จำข้อสอบไปด้วย ทำซ้ำๆก็จะได้ทั้งเทคนิค แล้วก็ได้ทั้งคำศัพท์นะคะ โอเค แล้วทีเนี้ยใครที่เอาพี่หญิงแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำจำจากศัพท์อันไหนจำจากแบบฝึกหัดอันไหนดีให้ให้มันแม่นๆนะคะ ถ้าใครที่ลงคอร์สเนี่ยก็คือให้จำ ในถ้าเป็น part ฟังนะคะ ถ้าเป็น part ฟังก็คือเอาเฉพาะคลิปที่อยู่ในคอร์สเราที่เป็นแบบหนึ่งชุดนั้นเอาแค่นั้นก็พอเพียงพอแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากได้โอ้โห เจ็ดแปดร้อยนี้ก็ถึงอยู่แล้วนะคะ คะแนนของคลิปนั้นเพราะว่าคำศัพท์เนี่ยคัดมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในคอร์สอีกอันนึงถ้าเป็น part อ่านนะคะ ก็เอาในเล่ม อี ที เอส ของคอร์สเรานะคะ แล้วก็ในชีต tense ทำซ้ำๆทำอันเดิมเลยจะได้ทั้งจะได้ทั้งวิธีทำด้วยได้ทั้งเทคนิคด้วยแล้วก็ได้ทั้งศัพท์ด้วยนะคะทำชุดเดิมของเราซ้ำๆส่วนถ้าใครที่ไม่ได้ลงคอร์สที่อยู่ในหน้าเพจพวกเรานะคะ ก็ดูในเพจได้เลยนะคะ พี่ก็ เลือกข้อสอบที่มีความยากระดับระดับที่มันอยู่ในห้องสอบจริงเนี่ยก็เอามาทดสอบเราเอามาฝากพวกเราอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถดูใน ดูในเพจได้เลยนะแบบ คลิปต่างๆนะคะ เอ่อเวลาทำข้อสอบเสร็จเนี่ยดูคลิปเฉลยมันด้วยนะ เพราะในคลิปเฉลยเนี่ยเวลาพี่อธิบายว่าแต่ละข้อเป็นยังไงนะคะ ในนั้นน่ะพี่ก็พูดพี่ก็จะเสริมไปว่าอันไหนที่ออกสอบ อันไหนที่คำไหนที่ไม่ค่อยเจอในห้องสอบ อันไหนที่เจอบ่อยๆ พี่ก็จะบอกให้ด้วยในคลิปนะคะ ก็น้องๆก็จะได้จำคำศัพท์ที่มันเป๊ะด้วย แล้วก็ จำได้มากขึ้นโดยการทำแบบฝึกหัดไปด้วยจำได้ไปด้วยนะคะ วิธีจำก็คือสรุปก็คือทำในแบบฝึกหัดแล้วก็ทำซ้ำๆไปเลยค่ะ ก็จะจำคำศัพท์ได้มากขึ้นนะ มาเมาท์มอยกันเท่านี้นะคะ ใครที่มีเทคนิคการจำคำศัพท์อะไรที่เป๊ะๆแม่นๆนะ สามารถพิมพ์เข้ามาเมาท์มอยกันได้เลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ เขาก็จะได้รู้ว่า เอ้ย มันมีวิธีนี้ด้วยเหรอในการจำคำศัพท์นะคะ เผื่อเขาเอาไปใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ ก็เราก็จะได้บุญด้วย จะทำให้เราแบบจำเก่งขึ้นง่ายขึ้นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สำเร็จสำเร็จค่ะทุกคน